เพราะรอบที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่ได้มีโสมโบเอให้นะคะ แต่รอบนี้เรามีโสมโบเอถ้าลูกค้าเนี่ยเคยใช้โสมมาเยอะใช้ครีมบำรุงมาเยอะแล้ว อยากให้เปิดใจใช้โสมโบเอตัวนี้ นอกจากช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียแล้วนะคะ ยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หยุดใช้ไม่กลับมาดำค่ะ
เย้ ยอดปังๆ ขึ้นรัวๆเลยนะคะ โอ
โอเค้ค่ะ ก็ตามนั้น
ก็แล้วแต่ไม่พูดก็ได้
เนาะพูดอะไรไม่ได้แล้วฉันพูดอะไรได้ไหม
อ่ะ คือถ้าสมมติว่าเราหยุดขายไปอะถ้าเราหยุด
4 หลอดได้เจลส้ม2 หลอดแล้วก็ได้โสมโบเออีก2 ชิ้นนะคะ สำหรับใครสำหรับ 9 ชิ้น
ไม่กล้าพูดเลยแล้วกลัวโดนแบน
ได้ทั้งหมด 9 ชิ้นค่ะในราคา 999มาด้วยกันปะเนี่ย
อ่ะใช่ กันแดด 4เจลส้ม 2 โสม
4 เจลส้ม 2 โสมโบเออีก 2
2 แล้วก็เซอร์ไพรส์อีก1
ใช่แล้ว
4 5 6 7รีบกดสั่งซื้อแล้วก็รีบอยู่จิ้มจ่ายจบขอร้องจิ้ม่จ่ายจบในตัวเดียว
ใช น่ารักมาก
แรงมาก
สำหรับใครที่อยากได้โปรนี้สำหรับใครที่รีบจิ้มนะ จะหมดแล้วนะ
รีบซื้อนะโปรนี้ไม่ได้มีแล้วนะไลฟ์หน้าคือจะไม่ใช่ราคานี้แหละเพราะว่า
ใช่เจลส้มนะคะไปด้วยพร้อมกับตัวโสมโบเอนะคะโสมโบเอตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าของเขาเนี่ยเนื้อมันดีจริงๆนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดสามารถใช้ได้แล้วที่สำคัญ
ไม่แต่หนูขออุ้ยพี่ขำแรงมากเลยอะ
สำนัก
ป้าหนูไอ้นี่แล้วนะป้าหนูร้องไห้แล้วนะ ป้าของไว้ไฟถึงนาทีนี้มันก็น่าหมดเลยนะคะแต่ว่าตั้งหน้าบอก
อ๋อสาธุ พี่ไว้ด้วยได้ไหมอะ
โอ้ยมันขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวต้องไหว้แล้วหนูไม่พูดอะไรแล้ว TikTok ไหว้ก่อน ยิ่งไหว้ยิ่งขึ้น
ใช่ได้แน่นอนเพราะว่าแบบน้องบอกว่าอยาก support โบเอ มีใครอยากช่วย support น้องบ้างไหม
หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ้ยในตัว
มันไม่ใช่แค่กันแดดแต่มันยังบำรุงอีกด้วยคือจะรู้เลยว่าผิวเราเนี่ยมันใสขึ้นอีกหลายระดับเลยอะค่ะคือถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าหยุดใช้แล้วจะกลับมาดำหรือเปล่าหยุดใช้แล้วแบบเฮ้ยมันหยุดใช้แล้วผิวจะมีปัญหาหรือเปล่าบอกเลยค่ะของเราเนี่ยหยุดใช้ไม่ดำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง ดำกรรมพันธุ์หรืออะไรแบบดำกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะและหยุดใช้นะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าหยุดใช้กลับมาดำหรือเปล่าไม่หยุดใช้ไม่กลับมาดำอย่างแน่นอนค่ะเพราะตัวนี้ไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะ
ก็คือเจ้าของแบรนด์พูดเองเลยนะคะ
เออ
ทุกคนบอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วเนี่ย
แล้ว น่ารักมาก
มาแล้วมาเร็วรีบมาซื้อแล้วทุกคนอีก10 นาทีจะได้ถึง 300,000ไหมเนี่ย
อันนี้บอกความลับได้ไหมอันนี้บอกความลับได้ไหมคือเมื่อกี้อ่ะไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าสิ่งที่น้องกระซิบไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ซื้อ100แถม100นะวันนี้นะคะย้ำเลยวันนี้100แถม100นะน้องจะมีเซ็นรูปให้เป็นรูปที่น้องถ่ายเองเซลฟี่โพลารอยด์
อันนี้คือเป็นการตอบแทนแฟนคลับนะคะซึ่ง
ใช่ตอบแทนแฟนคลับเมื่อกี้กระซิบไปคือได้ยินหมดเลยทั้งสตู
เรายินดีที่จะทำให้อยู่แล้วนะคะถ้าจะสนับสนุนเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่า
ใช่
คืนความสุขให้กับแฟนคลับบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าโอเคแฟนคลับที่เขาซื้อเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพไหมเขาเคยเจอเราไหมบางทีการที่แบบว่าเขาได้ของเล็กๆน้อยๆจากเราบางทีมันอาจจะแบบเอ้ยก็แค่รูปกับลายเซ็นแต่จริงๆอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจของเขาก็เลยแบบว่าอยากจะมอบให้นะคะนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ที่จะบอก
โอเค
พูดอะไรได้บ้างเนี่ย โมโหแล้วนะ
ไว นั่งไวนั่งไว โอเค อันนี้ดีที่สุด อันนี้ดีที่สุด
หนูกลายเป็นคนใจเย็นด้วยการนั่งสมาธิของหนู
อันนี้ดีที่สุด
ไม่แล้วมันขึ้นจริงด้วยวะ เจ้าที่รักเจ้าที่หลงหน่อยโว
ใช่สำห้รับวันนี้นะใครที่อยาก
ย
support น้องนะคะโปรนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะโปรนี้ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าเราให้แค่ 3,000 เซตเท่านั้น
TikTok มันชอบแกล้งหนูมีปัญหาอะไรกับหนูปะ เอาดีๆ
TikTok ไม่มีปัญหาอะไร กำลังขึ้นเรื่อยๆรักเขารักเขา รักเขารักเขาเยอะๆลูก
เราต้องใจเข้าอีกนะ
โอเคเราต้องอยู่
พี่ผู้คือ
กับเขา
อยู่อย่างเงี้ย ไม่ให้โป๊แล้วก็
รักเขา
รักเขา
รักเขารักเขาหลงเขา
รักเขาหลงเขา
รักเขาหลงเขาเข้าใจดีกับเรา
นะรักเขาหลงเขา มาทุกคนมาเร็วอีก5 นาที
สำหรับอีก5นาทีสุดท้ายนะคะย้ำเลยย้ำโปรเลยว่าใครที่อยากได้โปร999นะคะรีบกดเลย
แอดมินเวียดนามชำระเงินผ่าน TikTok ของชาลอตออสติน C3 คูณเท่าไหร่300หรอเมื่อกี้แอมไม่เห็นนะมันเลื่อนไม่ได้
403คูณ300ชุดเหรอ
ไม่รู้ไม่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อคูณ3อ่ะ
คูณ3 C001
C03
คูณ 2
X คูณ2 C01 X คูณ3อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าซื้อไป 300สะดุ้งเลยแล้ว300นี่คือยอดถึงเป้าเลยนะ300,000อะจริงๆมาเร็วทุกคน
อ๋อ โอเคค่ะ อุ้ยขาดอีกนิดเดียวนิดเดียวคือ 40,000ใช่ไหม
อีกนิดเดียวเท่ากับ ขาดอีก40,000 เอง
ขาย40,000 เอง 40 ชุดนะคะ40ชุดสุดท้ายแล้วพี่ๆจ๋า
อีก5 นาทีอ่ะ พี่จ๋าช่วยหนูซื้อหน่อย
40 ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ
อามีช่วยซื้อหน่อยได้ไหมอยากให้มันถึง300,000นะจบไลฟ์นี้ด้วย300,000เลขกลมๆสวยๆได้ไหม จะไม่งงแงแล้วจริงๆช่วยซื้อหน่อย ส่งวันนี้จะส่งวันไหน
พรุ่งนี้ค่ะผม
สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ไปเลยสำหรับใน TikTok นะคะเขาส่งเร็วอยู่แล้วมันเป็นแอปที่ดีมากเลยนะคะ
เธอเรามีบ้านฟ้าด้วยนะ
อ๋อบ้านฟ้าก็ส่งพรุ่งนี้นะคะ
ใจแล้วส่งพรุ่งนี้หมดเลยนะคะ
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยอู้
อู
ช่วย้ช่วยหน่อยแล้วอีก5-4 นาทีแล้วเร็วมันถึง300,000เร็วได้ไหมเสือหน่อยขอร้องล่ะนะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอาจริงๆนะทุกคนน้องไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยเราก็แบบว่าคือเราก็ น้อง support เรา ครอบครัวน้องชา support เราเราก็ support น้องกลับ
ออกไปชำระเงินกันเร็วภายในอุ้ย
อุ้ย
มันเด้งอีกแล้วแล้วทุกคนภายใน4 นาทีนี้ออกไปชำระเงินก่อนหนูจะนั่งไหว้ละ
ขาดเท่าไหร่
ขาดอีกเท่าไหร่
37
37,000กูอยากจะสั่ง
37ชุดขอชุด999อีก31 ชุด
ซื้อเองให้มันจบๆไป ให้มันถึง 300,000แล้วมามีอยู่ไหนมามีหนูมีคนฟอหนูเป็นล้านนะมามีอยู่ไหน
ใจเย็นนะลูก
คนฟอเป็นล้านเนี่ยอย่าให้เสียชื่อเร็ว 1.1 ล้านฟอนี่เป็นดาราสาวมานั่งขายของให้ทุกคนได้รับชมรับดูได้สินค้าที่ดีไปนะบอกก่อนแล้วใช้เองด้วยนะไม่โกหกไม่
คือไม่ใช้เองยังไงก่อนคือหลอนลอกหมดแล้วคำว่าโบเอนี่คือหายไปเลย คำว่าโบเอนี่คือหายไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหเอาง่ายๆว่าโบเอ support เราตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลยว่าจะเป็นการให้โบเอมา1ลังนะคะตอนนั้นเราก็ตกใจว่าจะใช้หมดไหมวะเนี่ยแต่สุดท้ายก็คือ่เราก็เอาไปแบบแจกพี่ๆด้วยแล้วคือทุกคนเราก็ชอบกันแล้วก็ทุกครั้งเวลามาร้านเราก็จะแอบจิกไปแจกเหมือนเดิมแล้วก็จะแอบใช้เองด้วยเพราะว่าของเราคือจะหมดแล้วจริงๆนะคะที่แบบที่ได้มาแล้วก็คือ
ใช ท้ายนะคะใครที่อยากกด999นะคะรีบกดเลยนะจ๊ะ ไปลุ้นนะลุ้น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 
ลุ้นเหมือนกันอยากลอง โอ้ยไม่ชอบเลยแพนิคจะขึ้น
อีก15บ้านอีก15 บ้าน
อีก 15 คนนะ
อีก15คนนะอีก15คนนะ ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
เฮ้ย อยากเขาดาวได้ไหมอยากเขาดาวเอาเวลาออกเร็ว
เอาเวลาออกเร็วใครดูจบ ไลฟ์มีเซอร์ไพรส์อีก
ทำไมอะไรอีกอ่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรอีก คือสำหรับคนที่ซื้อ100แถม100นะรอบหน้ามี fan meet นะรีบมานะรีบมานะซื้อ100แถม100ขออีก3ชุดได้เลย
ร้อยแถมร้อยอีก 3 ชุด
100 แถม100อีก 3ชุดค่ะขอ100แถม100อีก 3ชุดนะ
อ๋อ 3 คนน่ะไปหารกันเร็วหาร
100 แถม100อีก3ชุดนะทุกคน
ไปหารกับเพื่อนไปหารกับเพื่อนเร็ว
จะบอกว่าโปรนี้ถูกมาก100แถม100
เร็วๆอีกนิดเดียวโอ๊ยกูไม่อยากลงไลน์เลย
100แถม100 100 แถม100
โอ๊ย ร้อยแถมร้อยอีกแค่3 ชุดคือได้เลย
โอเค
Signature นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามี signature ให้ทุกลังนะคะ100แถม100โอ้ยอีกหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่พูดได้ปะ
100แถม100เราจะมี Photo and Signature นะคะ
โอเค
Only 100แถม100
โอเค
ซื้อแย่ขอบคุณค่ะ100แถม100อีกแค่3บ้านเท่านั้นโอ้ยยังไง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
100แถม100อีก3บ้าน100แถม100อีก3บ้านได้ไหมเนี่ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะไม่เอาไม่ไปจนกว่าจะ300,000ก็มันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ไปได้ไหม
แถมมาเร็วมาเร็ว
อีกสองบ้านอีกสองบ้านแล้วอีกสองบ้าน
อีก2 บ้านอีก
ร้อยแถมร้อยอีกสองบ้านอีกสองบ้านโอ้ย
เอ้ยมันขึ้นมา ซื้อราคาไหนก็ได้แต่ว่าถ้าให้เร็วสุดก็คือ100แถม 100 อีกแค่2คนเนาะ
ร้อยแถมร้อย
อีกแค่2คนซื้อ 100แถม 100 ไปหารกันเร็วเชื่อหนู
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว
หรือว่า100แถม100นะคะ100แถม100เอาไปขายต่อได้เลยนะคะ ใครอยากให้อยู่ต่อสั่งซื้อค่ะ ไม่กดอะไรทั้งนั้นกดตะกร้าอย่างเดียวตอนนี้กดตะกร้าชำระเงิน right now you will get ไม่ได้พูดไม่ได้100แถม100 photo with signature
ทุกคนร้อยแถมร้อยกัน ไม่ใช่รอบนี้ไม่ใช่แค่แบบ photo and signature นะทุกคนคือรอบไลฟ์เดือนหน้าเนี่ย
Come and see มาเจอกันได้
ใช่มาเจอกันได้มาเจอกันได้
ทุกคนอย่าไม่อย่าไปอย่านะอย่าบังอาจกด อย่าลิบังอาจกดนะ
ขอร้อยแถมร้อยอีกหนึ่งชุด
เร็วๆ
ร้อยแถมร้อยอีกหนึ่งชุดร้อยแถมร้อยอีกหนึ่งชุด
ใครก็ได้ ทุกคนหนูจะบอกว่าความประทับใจหนูขอพูดถึงความประทับใจดีกว่าเนาะความประทับใจนะคะที่เราได้ใช้โบเอไปแล้วก็ติดใจก็คือเขาเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีออร่าขึ้นแม้ว่าในบางวันหรือว่าบางแบบเวลาที่เราแบบลืมใช้อย่างเช่นแบบเฮ้ย3วันลืมใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผิวเราก็ยังคงไม่ไวต่อแดดก็คือยังคงแบบมีความออร่าอยู่นะคะแม้ว่าจะแบบว่าหยุดใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้ทุกวันนะคะถ้าใครที่ไม่ได้ออกแดดทุกวันก็ใช้เป็นตัวเจลส้มก็ได้นะคะซึ่งอยากให้ซื้อมากๆเลยตัว100แถม100ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมอีกนิดเดียวเองนะอีกยังไม่จบไม่หนูไม่เอาไม่พอทุกคนนี่ดูสิทีมงานจะให้ไปแล้วว่าหนูยังไม่ได้อยากไปเลยอ่ะ
ทำไมมัน
ดูสิทุกคน
ร้อยแถมร้อย
หนูยังพูดถึงสรรพคุณอยู่เลยว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสาหร่ายสีน้ำตาลที่เขาแบบกักเก็บความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็วิตามิน
อีกแค่แบบ
B3 นะคะช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็วิตามิน E นะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะสำหรับตัวกันแดดเนาะแล้วก็ส่วนตัวเจลส้มนะคะทุกคนขาหลอดสีส้มนี้นะคะลดเลือนจุดด่างดำผิวขาวออร่าเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานของการบำรุงผิวก่อนจะลงตัวกันแดดนั่นเองนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวโสมเสริมเข้ามาด้วยนะคะทุกคนช่วยซื้อหน่อยเร็วนี่พูดยื้อเวลาอยู่เนี่ยพูดยื้อเวลาอยู่เร็วทุกคนเขามาบอกว่าได้จบไลฟ์หลายรอบแล้วอีกนิดเดียวเองทำไมราคามันไม่ขึ้นเลย
ทุกคนอีกนิดเดียวร้อยแถมร้อยอีกนิดอีกชุดเดียวอีกชุดเดียว
100แถม100อีกแค่ชุดเดียวนะ
ชุดเดียวนะคะ
ตอนนี้ขาสั่นหมดแล้ว
อีกชุดเดียวนะคะ อีกชุดเดียวนะคะ
ร้อยแถมร้อยอีกชุดเดียวใครก็ได้ช่วยหน่อยหน่วยมาซื้อหน่อยเร็วเดี๋ยวเราเอาไปแจกแฟนคลับกันดีกว่าหน่วยเร็วหน่วยซื้อแล้วก็หน่วยเอาไปเวียดนามรอไปขายที่เวียดนามกันหน่วยอยู่ไหมแอดมินบ้านหนูอะ